ไปต่อกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหารือสอบต.เตรียมรับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ภายใต้แคมเปญเบตงบินตรงเบตงร้อยแรงแหลงใต้สไตล์นกแอร์ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ นายกันตพงษ์ธนเนืองโรจน์ครับนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนำคณะลงพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาหารือร่วมกับพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวภายใต้แคมเปญเบตงบินตรงเบตงร้อยแรงแหลงใต้สไตล์นกแอร์นำร่องสามเดือนแรกพร้อมให้บริการเที่ยวบินเช่าเหมาลำขายแพ็กเกจครับสามวันสองคืนเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสายการบินนกแอร์กับทางสอบต.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวบริษัท ซี ซี ที Express จำกัดและแตงโมทัวร์เพื่อที่จะดึงความเชื่อมั่นและก็ฟื้นฟูเส้นทางบินกรุงเทพเบตงที่จะกลับมาเปิดให้ให้บริการอีกครั้งนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้สัปดาห์ละ สาม เที่ยวบินคือวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center นะครับหนึ่งสามหนึ่งแปด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นกแอร์ ดอท คอม
เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กล่าวว่าอำเภอเบตงเป็นหนึ่งในโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่รัฐบาลผลักดันให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแบบพึ่งพาตนเองเนื่องจากมีศักยภาพและความพร้อมด้านทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นมากมายครับทั้งสกายวอล์กทะเลหมอกอายเวงบ่อน้ำร้อนนากาชุมชนชาวจีนฮักกาหนึ่งร้อยห้าสิบปีอุโมงค์ปิยมิตรและในอนาคตก็จะมีการฟื้นฟูและพัฒนาอุโมงค์แห่งใหม่นะครับชื่อว่าต้าซุยต้อให้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ในห่วงวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคมนี้จะมีการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลภายใต้ชื่อ Amazing Jungle Trail เป็นการวิ่งระดับโลกเป็นสนามที่สองของประเทศไทยครับแต่เป็นสนามแรกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีนักวิ่งกว่า สิบ ประเทศเข้าร่วมครับ
โดยมีกำหนดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมเชื่อว่าเป็นการขับเคลื่อนและก็พัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักและอยากมาสัมผัสกับธรรมชาติของอำเภอเบตงกันมากขึ้นครับ